ได้ไอ้แจ้น่ะต้นนี้ลูกกรุ
ครับ สวัสดีครับ โกโก้พ่อยาวครับ อยู่บ้านกันโทรก นะครับ ตำบลปราสาท
อันนี้น้ำป้าบ่
อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ
น้ำมาได้
นะครับ ปลูกเชิงเป็นโกโก้แบบป่านะครับ แซมกับต้นไม้ อันนี้อยู่กับป่า
นี่นี่ส้มไทย
ยางพาราครับ อันนี้ก็ใช้ต้นกล้วย
นี่นี่ลูกนี่
กล้วยอ่ะกล้วยหอมมันหมดชุด
อืม
ไข่ไก่ก็งาม มันจะเกิดนี่ที่ยังมัน
ผลผลิตเกินคาด
วันจริงเขาทำให้เยอะ
อันนี้กี่ปีคะนี่
จะสองปีแล้วค่ะตุลานี้สองปี
อืม
นักข่าวนักชมชม
ก็อมเชือกแล้ว
เออ
มันโตเร็ว
โตเร็วโน่
นี่นี่โตเร็วมาเลย
บ้าโตเร็ว
ดักจี้ไอ้หมู
เนี่ย
ขมาดก็ได้ที่ทำได้ไงนอกจากชีวภาพ
ไอ้กระบูไอ้กระบอยอะโน่
เออแต่ถ้าห้ามฉีดยาฆ่าหญ้านะเออ
เออ
จะไปฉีดยาขยะ
เออเออมาตัดเอาอย่างเดียวตัดยังไม่เสร็จ
มึงที่มาแล้ว
อันนี้ปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่า
เออ เอาปีกว่าครับ อยู่ใต้ต้นยาง
เออครับ
ยางก็ทึบเลยนะครับ ยางนี่ไม่ได้โล่งเลยทึบเลยยางเนี่ย แต่เผอิญโซนนี้มันอากาศจะชื้น
เออผมจะลองดูว่ามัน อยู่ใต้ร่มอย่างนี้มันจะโอ้อยู่ใต้ร่มนี่ นี่มา
ปลูกตรงร่องยางพารานะครับ สองล็อกเลย
เออเขาก็ปลูกระยะสามเมตรนะ ปีหน้ามันก็คลุมยาได้แล้วเหรอ
ต้นแค่นี้ก็ออกลูกแล้วครับ
ไอ้แกดำนงนกแกแต่นองต้องลบได้หนิโน่
มานี่พี่ อันนี้
โอ้แน่นอน
นี่กล้วยหอมทั้งนั้นเลยครับขยายพันธุ์นี่เออ
อืม กว่าโกโก้จะออกลูกก็เอากล้วยไปก่อนนะพ่อเนาะ
เอากล้วยก่อน
อืม
เพราะว่ามันก็เริ่มออกแม่กี้เก็บหมดวันนั้นแหละแถวนี้
เออ แกแกปลูกไม่ชีว่าเลยนี่ เดี๋ยวบ่บ่ให้งามขึ้นได้เริ่ม
ฮะ
เอาชื่อๆสิ
เพราะว่าถ้าถ้ามันร่มแล้วหญ้ามันจะไม่ขึ้นเนาะ
เออ
เออ
โอ
ก็คือ้
พ่อก็ใส่อาม
อ่ากล้วยนะเอาเอาเฉพาะต้นมันอย่างเดียวพอ ไม่ต้องว่าอาศัยจะเอาลูกมัน
นะครับ ก่อนที่โกโก้จะออกลูก นะครับ ก็ ปลูกกล้วยแซม นะ ได้กล้วยนะครับ กล้วยหอมทองนะครับนี่ เป็นป่าเลยนะครับ ป่ากล้วย กล้วยแซม แล้วก็เดินท่อ พี วี ซี นะ ให้น้ำช่วงหน้าแล้ง แต่เป็นหน้าฝนเนี่ย ไม่ต้องให้เลยครับ ปลูกธรรมชาติครับ มีไก่ มีอะไร หากิน โอ้ เยี่ยมมากเลยอะ ต้นที่ปลูกก่อนก็ออกแล้วครับ สุกแล้ว ปลูกหลายพันครับ น่าจะมีแบบชุมพร แล้วก็พันธุ์ผสม สะเก็ดลูกจะไม่เหมือนกัน มีก้นกลมก้นแหลม แซมด้วยกล้วยครับ